ข้างบนด้วย
แน่นอน เจเกอร์ตาย เดี๋ยวตายอีกหนึ่ง
เอาข้างบนหัวเลยนะไป
ตรงนี้ตัวหนึ่งมุมบันได ตอนในสโมกนะ โหปิด barricade โคตรเยอะ
Secure the container. Stop securing the container.
ข้างบนเยอะพูดเลย เหลือ2ตัวแล้วมั้ง
กลับกลายข้างบนอ่ะบุญเจอ ห้องนั้นแหละ
ปัญหาคือมันปิด barricade หมดเลยว่ะ
Secure the room. Protect the bio container.
การ ตาย
OpFor last stop standing.
เพื่อนโดนตรงไหนยิง
นี่ตายฮะ
ไม่ต้องละจบละ
OpFor neutralized. Mission successful.
อ๋อวีซ่ามันโดดเข้ามา
ตรงไหนชิน
ชั้นบนนะครับ
เรียบร้อย ตรงนั้นแหละที่มึงเลงอ่ะ
มอสซี่ตาย เจเกอร์ตาย
ไอเบีย เป็นอาลีบิ
มันไม่เคลียร์แหละ
OpFor last stop standing.
รีวีตาย
เอาที่
สวยจบ
โอ้โห
OpFor neutralized.
ไม่ได้
Mission successful.
ไม่ได้เล็งไว้
เดินเข้าไปอ่านเลยแล้วศัตรูมันตั้งตัวไม่ทันเมื่อกี้ตายหมดเลยเมื่อกี้ ออกไม่เล่นเลย เยอะมาก
เอ้า
บักตาย
OpFor last operator standing.
เหลือตัว เดียว ระเบิดตกนะระเบิดตกอยู่กับเรา ข้างบนมา
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนถอยออกชิ้นแอบได้แอบห้องนั้นได้เออ
15 seconds.
ไอ้
Op 4 eliminated.
ไปเหยียบเลยบอกตายตายไปซะเดี๋ยวรอตาหน้าดีกว่าอะไรอย่างงี้
Mission successful.
เจอกูยังตี
โอ้เดี๋ยวไม่น่าจะตั้งใจแล้วแหละอย่างงี้ ตูดถอยขนาดนั้น นอนเลย ไปหวันเลย
ดูเพื่อนเราเล่นแล้ว <laughs> เด้ง
ดูดาวตัวหนึ่ง
โอ้โหไม่ตายน้อง
เอ้าโคตรยิงฟรี <laughs> จะเอกับมัน the fuck
มันคิดว่าเพื่อนแน่เลยตัว
Op 4, last operator standing.
ตายห่าหมด เออ
จะคิดว่าเพื่อน วิ่งชนตกใจเหมือนกันว่ามันไม่ยิงไม่ทำอะไรเลย
เออ มันดูรู้
น่าจะชื่อทับเพื่อนแหละเพราะแอร์มันอยู่ฝั่งโน้นเนี่ย
<laughs> ซวยไป อืม
เจาะรูเล่นตรงนี้อย่างโกงเลยนะ ห้องไปเล่นโลขวาเลยนะบน
รอได้มั้งไม่ต้องรีบ
ห้องข้างเจาะรูไป ทุบรู
รู้แฮทใช่ไหม
เนี่ยเพื่อนหิวเพื่อนหิวเพื่อนหิว หน้าเพื่อนอยู่ ข้างนอก ทุบออกไป
อืม
Friendlies victorious.
ตายห่า
Hostiles
เพื่อนข้าง
ตอนแรก
eliminated.
หน้าวิ่งล่ออย่างหา
จะโดดแบบกลัวมี claymore ไงแบบโดดไปแล้วโดน claymore อะไรเงี้ยอ๋อเพื่อน spawn ระยะไกล แล้วก็รอจังหวะยิงปาดเรียบร้อย <laughs> เกมเปลี่ยนเลย <laughs> จะเอจุกกับมันเฉยเลย มันคงงงแบบ
รับชนะเอ้ยบุกชนะเกมเดียวนี่เปลี่ยนเลย
เออเปลี่ยนเลยแบบซวยเลยฝั่งนั้นคงหัวร้อนแบบแพ้ได้ไงวะ แบบตายแบบงงๆอ่ะเดินมานึกว่าเพื่อนแบบฮัลโหลแล้วก็ยิงเลยตอนแรกนึกว่าไม่รอดแล้วนึกว่าแบบตายแน่นอนอะไรเงี้ยแต่มันไม่ยิงไงเลยรอดไป
น้องเนี่ยชนเราเหลือ2
คง
คนแล้วส่งให้
เออ อันนั้นคงเออแบบชนะได้ไงวะอะไรเงี้ย คงหัวเสียแบบแพ้ได้ไงอ่ะยิ่งตามคลิกแบบ
ตอนแรกเหลือ 4-1
เออใช่มันเหลือเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ไม่นึกว่าตียิงได้เหมือนกัน
ตัวหาใคร
ทำดีทำดีจริง
มันเพื่อมันทุบ เตรียมเข้าแล้ว ห้อยตัวอยู่
Four found the bomb. Must defend it.
บันไดนี้ฝั่งนี้มาบีตี
เอาเฮียไม่ระเบิดอีก
Shoot him through the wall. Shoot through the wall in front of you.
จะในห้องอะ คุณ
There's someone falling on the right.
One friendly remaining.
Maybe
รอแบงได้นะ ตรงรูทเนี่ยยิงทะลุขวาได้เออรู้
15 seconds left.
เล่นโดน
Time expires in 10 seconds.
บอมตก
Op 4, last operator standing.
ตายหมด
Friendlies victorious.
วิ่งตรงเร็วเลย
Hostiles eliminated.
มันไม่แพนถ้ามันแพนมันรอดแล้ว
ระเบิดตกไหมเหรอ
รอตกไหนอ่ะ
เออตกหน้าบุญนะเนี่ยหน้าตก
อ๋อตกน็อกซวยเลย
เนี่ยเออ
ยิงฟรีไป
มันเลยวิ่งใส่ เห็นตอน ห้องเอมาบอก
น่าจะมาแล้วแหละ
โอ้
Op 4 is securing the biohazard container.
เข้าห้องมาแล้วพี่ไม่เคยช่วยผมเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
Intervene immediately.
ตายสอง
Prevent further access to the biohazard container. Stop the hostiles from securing the container.
ตาย หมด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 
เพื่อนไปทางยาว
แจ็คเคิล
อยู่
Jackal
เล่นคนละมุมเลย
Initiation room.
บุญใจเย็น ไปเปิดกันเปิดกันแล้วผมลิงอยู่เลย
รอเลย
ก็จะเป็นทาง
อาจจะโยกก็ได้นะที่บุญรอ
มันอยู่แถวพี่บุญเลยอะ มันเล่นโดนอยู่แล้วมันก็เลิกโดนแล้วด้วย
Op 4 eliminated. Mission successful.
มันเล่นโดนข้างๆที่บุญแน่เลย พี่บุญก็รอเสียงใครวะแต่ไม่กล้าเปิดกลัวมันแม่นไงเดี๋ยวแตก
โอ้โหฟรีเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
พี่บุญเฮลมี
รู้แล้วรู้แล้วแต่มันเยอะมันเยอะ
ทำมาแล้ว
แอดตาย
ตรงเปงตัวหนึ่งนะ หน้าห้อง แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง
แกลเลอรี่ตัวหนึ่งแน่เลย
ตรงนี้ตรงนี้
ฝั่งขวามาวลิต
ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่า
แมนตาย
เจอ
ไหร่มาอีกว่ามีอีกว่า
ครับ นั่นแหละ
เจ็บอยู่นะ
One op 4 remaining.
ก็ไม่เท่าไหร่
ทางเดิมเตอร์
ลักกี้บี้ตัวท้าย
ตรงเปงอ่ะ ชินโดไปยิงดิโดดหน้าต่างไปยิงขวาดิ
มึงดูแล้วจำไอ้สัตว์
ในไงดูแล้วจำ
หาย
ดูแล้วจำแล้ว
ดูแล้วช้ำ
พี่ดูแล้ว
ยิงไม่ออกจากนั้นเลย
โดนแล้วจำครับ
เออดูแล้วจำดูแล้วจำดูแล้วจำนะพี่ดูแล้วจำ
ไอ้บุญไม่ไอ้บุญช้าเฮียปล่อยให้กูตายเว้ย
รอตอนแรกมันโดดได้แต่ชินไม่พีไปแล้ว
โอ้
พีไปเลยแบบเซนส์น่ะต้องมีเซนส์น่ะแบบพีโดด
สาธุสาธุ
เอา
ไปเลย ไปแล้วเฉียวตายไปแล้ว
อุ้ย
สายตาย
ตกใจอยู่ในห้องระวังนะพี่
อยู่นี่อยู่นี่
เอ้า โอ้ยขวา
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ ไม่อีกเหรอ
โดนดัดฟอ
ไอทีมโดนเกมไอทีมโดนเกม
จำแล้วนำไปใช้
พี่ทีมโยนเกมอ่ะ
เป็นไง
เฮ้ยพี่หมูจะยิงมากันเลยเหรอโหดร้ายจังอ่ะ
คือบอกตำแหน่งเพื่อนครบ ถ้วนเป็นไง โถ
อ๋อ
ปฏิโถ
อ๋อไอทีมเป็นแผนใช่ไหมมันจะได้วิ่งไปซ้ำใช่ไหม
บอกตำแหน่งมึงดู ไอ้เหี้ยสนุกดีว่ะเอาใหม่
ไม่เข็ดไม่เข็ด
ปากร้องเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เขียวเขียวเขียวเรายืนโคบเลยแบบดีเพื่อนมันโคบข้างบนพอดี
พี่หมุนขึ้นพี่หมุนลงมาตรงไหนนะ
ลงมาบันไดแดงแล้วจะดันบันไดแดงแล้ว
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อีล่าอยู่ ล่าอยู่ผม
แกนให้ก่อน
ป่ะพี่
อีล่าตาย
ผมตามพี่ไปตรงนั้นละ
อยู่ผมสองตัวเลยพี่หมุนอ่ะไอ้ตัวหนึ่ง
เอาแม่ง
คาเฟ่
เอ้ย
จะเข้าไปตายให้ดูเอง
แม่ผมเข้าไปก่อนนะผมเลือดลงตัดเลยได้
พี่ผมยัดยัดยัด
ตาย
หมดแล้วผมหมดแล้วผมหมดแล้ว
เจอเลย
เจาะตรงเลนกลาง
เคาน์เตอร์ครับ จอ
เข้าเลยพี่ยัดเลยหมออยู่ในซ้ายตัวเดียวแล้วมั้ง
อ๋อมองไม่เห็น
เฮ้ยหมออยู่นี่หมออยู่นี่อยู่ใกล้มาก
ตายจบ
Op 4 eliminated.
อืมอืมเครื่อง ระเบิดรัว
Friendly mission successful.
ห้องแตกปุ๊บไม่รอดแล้วไม่มีมุมหลบ
<laughs> ทางตันไปไหนดี
มันต้องยิงตัดสองสามคนเลยอ่ะถึงจะรอดอ่ะ
มันไม่ได้เลนห้องเย็นไว้ผมก็เจาะห้องเย็นเลย
สบายเลย แบบเรียบร้อย
คือมันมา spawn peek เฉยนะแต่ไม่เลน
เดี๋ยว
เอาจริงๆอะถ้ามันเลน Hatch จะยากกว่านี้อีกถ้ามันแบบเลน Hatch อะไรเงี้ยพวกไคพวกอะไรเงี้ยมันเข้าไม่ได้นะถ้ามันเลนอะ พี่ทันไม่ลงไม่เลนเลยทั้งนั้นปล่อย Hatch เปล่าสบายเลยเจาะปุ๊บเรียบร้อย
เอาไปไล่ยิงแกดเจิตมันนะ
คนมีความสุขหมดนะ happy
ยิงใครยิงอีล่า <laughs> ยิงเจเกอร์ยิงกับดักทิ้งหมด
หายหมดแบบเรียบร้อย
ที่เหมือนเป็นหัว ระวังมันโดดลงไปข้างล่างนะครับเจาะแฮทไว้
ใครไม่เจาะอะไรไว้ แฮตตรงนี้แตก
ใช่แฮทแตกระวังมัน
ตรงทางเชื่อม
โดดลงข้างล่างด้วย
เรื่องออกไปเจอเลยนะ
พี่บุญมันอยู่บนโต๊ะอยู่บนตู้อ่ะตู้ซ้ายอ่ะตู้หลังพี่บุญต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วเล็ง อยู่แถวเนี้ยอยู่ฝั่งเนี้ยอยู่ฝั่งเนี้ย
โดดไปแล้วโดดไปแล้วตายเรียบร้อย
หลังโล่น่าจะมี
จะหลังโล่
ดันมาเลยพี่ดันมาเลยดันมาเลย
ไม่มีโล่งโล่งเข้ามาได้เข้ามาได้ตอนนี้ไม่มีคนฟอสลองกับดักฟอสต้องขานะ
เดี๋ยวเอาไปเดียมาหมดเลย
Biohazard container has been
กูก็ปืนเดียวกับมึงอะตอนนั้น
<laughs>
เล่นห้องข้างอะ
หน่วยเดียวกันเป็นหน่วยใช้ปืนเดียวกันเหรอ
ที่ผมเจาะนะ
หน่วยเดียวกัน มีอะไรไหม
ไม่หรอกแค่ปืนเหมือนกันเฉย
ฮัลโหลซอโล่อย่างเงี้ย
เจาะ
เจาะโง่
โอ้ย ยืนยากดิ
อ้าวเจาะไหนวะอ่ะไปมา
เจาะฝั่งนี้ฝั่งนี้
จ่อเลยอะไรอยู่
เอาเลยนะ
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
หลังเข้า
ไม่เลย ใช่
ไอ้เหี้ย
มาจากไหน
ไอ้เหี้ยแม่งเดินแนวเดียวกับกูเลย
เกือบแล้ว
แล้วทำไมกูตายวะ
Securing the
กด
ยิงโดดหน้าต่างอะนะ
container once the threat is neutralized.
คือแบบกูไม่เห็นมันอ่ะกูเห็นแต่กระสุนผ่านไอ้เหี้ย
เอ้าโอ้
ต้องเก็บออกอย่าง
อยู่
ผ่านล่างไปเลย
เดียวอะ
ตรงนี้เลยตรงนี้หลังโล่
ใครเห็นก็ว่าตายอะไรนะ
อุ้ย
Secure the container.
บอสตาย
One Op 4 remaining.
มีห้อง
อุ้ยขวาขวาอยู่ห้อง
เบดรูมเบดรูม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงปิงตรงปิงตรงปิง หลังโล่เลย
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
ขวา
เอาบัตรประชาชนไปก่อน
หลังโล่
เดี๋ยวไปตรวจ
หลังโล่หลังโล่หลัง
ถ้ายิงตู้มได้
เดี๋ยวแบบ
โล่
เฮ้ยเจอเจอเจอ
Secure the room.
เล็งเลย
Protect the bio container. Hostile activity.
โล่เลย
Neutralize the threat.
เกือบ
Op 4 eliminated.
ยิงไปก่อนไม่รู้ไม่ชี้
โดนไปเต็มๆเลยแบบก็ข้ามไม่ได้ไงพี่ปุ่นจะอ้อมไง ตกใจน่าดูว่าอยู่นั้นเลย
แล้วทำไมแบบกูหันไปอ่ะศัตรูแม่งไม่เจอเลยกูเจอแต่ไอ้ยูอะแล้วก็กระสุนผ่านตัวไอ้ยูไอ้เหี้ย
ใครเห็นก็ว่าตายอย่างเงี้ย
แล้วก็นอนเลย
หันไปแบบทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ย
ยิง
อยู่มุมห้องบน
อยู่ข้างนอกพี่หมุนมายิงอ้อมหลังอ้อมหลังมายิงแล้วอ้อมหลังมายิง
เฮ้ยกิน
อะ
yeah boy
From securing the biohazard container.
ติดตี
One friendly
อุ้ย
โอ้โห
operator remaining.
เรียบร้อย ขึ้นมานะพี่
ข้างนอกข้างนอกพี่หุ่นใจเย็นโดนยิง
One OpFor remaining.
snipe กาลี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 อยู่นอกไกลอ่ะปราสาทอ่ะ
อ๋อ
ให้อยู่ให้ตัวอยู่ให้ตัวอยู่
ตัว
ให้อยู่ให้อยู่
ตัวที่มันยิงเข้ามา
รอมันเข้ามาก็ได้มั้งพี่
พี่หุ่นเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Protect the biohazard
เอ
แต่
container.
อพี่หมุนแข็งแกร่งจริงๆ
Friendly victorious.
เลยกด report เนี่ย
Hostiles eliminated.
เรียกว่า
ไข่
โปกับโปเนี่ย
โปโปโปเนี่ยรู้โอ้โหทำอีก
แต่ เอาจริงมันไม่ควรห้อยป่ะถ้าตัวไม่โผล่งั้นนะตายแน่ๆถ้ามันไม่ได้ยิงแม่นอ่ะ ควรเดินเข้ามายิงมากกว่า
มันมีตัวจะโดดอ่ะโดนผมตีรูไว้เล็กๆอ่ะผมก็ยิงแปะ
แล้วก็ตายใช่ไหมแบบโดนเลยเรียบร้อย
มันโดดหน้าต่างไง ยูไม่น่าไปปิดหน้าต่างนั้นเลยมันช้าไปอ่ะช้าไปเยอะเลย
ใช่แต่ช้าไปอย่างเงี้ย
เออวันหลังไม่ปิดดีกว่าปล่อย วันหลังก็เข้ามาเลยอย่างเงี้ย
ปล่อยไม่ต้อง
cancel
เปิดหน้าต่างไม่ให้หมดทุกช่องเลยเข้ามาให้หมด
แพ้ พี่บุญถึงบอกไงว่าทำอะไรก็รีบทำเกมมันเริ่มแล้ว ไม่ทันขาดคำตุ้มนอนเลย
เหลืออีก